เรียนท่านประธานในพิธี ท่านดรพงษ์ศักดิ์ ตั้งวานิชกพงษ์นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่น ท่านนายอำเภอชนบท ท่านหัวหน้าส่วนราชการ และผู้เข้าร่วมงานทุกท่าน ดิฉัน นางสุนีหินเทา รองนายกเทศมนตรี รักษาราชการ นายกเทศมนตรีตำบลชนบท ในนามคณะกรรมการจัดงาน โครงการจัดงาน งานประเพณีลอยกระทง ประจำปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ขอขอบคุณท่านประธานในพิธีเป็นอย่างสูง ที่สละเวลาให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดงาน
ครับ ครับเมื่อนี้ตัวกับผมนายพงศักดิ์ ตั้งวานิชกพงษ์นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่นรู้สึกเป็นเกียรติและยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้มางานประเพณีลอยกระทงประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ของเทศบาลตำบล ชนบทนะครับได้มาเห็นความสวยงามนะครับพี่น้องได้แต่งชุดไหมกันมามานี่เปรียบเสมือนการมาเบิ่งแฟชั่นผ้าไหมที่สวยงามที่สุดในจังหวัดขอนแก่นแต่ละคนแต่งตัวด้วยผ้าไหมสวยงามตัวกับผมก็แต่งด้วยผ้าไหมชนบทเช่นเดียวกันนะครับมาซื้อจากชนบทนะครับงานลอยกระทงนี่เป็นงานแสดงถึงความสามัคคีนะครับเป็นการส่งเสริมแหล่งท่องเที่ยวเป็นการส่งเสริมเศรษฐกิจให้พี่น้องชาวไทยและชาวต่างชาติได้ฮู้ว่าอำเภอชนบทเฮาเป็นอำเภอที่มีผ้าไหมที่ดีที่สุดในโลก ในโลกเลยเด้ครับเป็นธรรมดานะครับถือว่าเป็นอำเภอที่มีชื่อเสียงโด่งดังไปทั่วประเทศนะครับการประเพณีลอยกระทงเมื่อนี้นะครับหรือถือว่าเป็นการสักการะและเป็นการขอขมาพระแม่คงคาเป็นประเพณีอันดีงามของชาวไทยที่อนุรักษ์กันมาหลายร้อยปีดังนั้นขอชื่นชมทางเทศบาลตำบลชนบทนะครับที่ได้จัดงบประมาณมานะครับในการจัดการลอยกระทงในมือนี้เหตุให้พี่น้องพวกเฮาได้มาสนุกสนานได้มาสร้างความสามัคคีซึ่งกันและกันและการจัดงานก็ได้รับความร่วมมือจากพี่น้องด้วยดีเป็นการสมัครสมานสามัคคีกลมเกลียวซึ่งกันและกันปรบมือให้กับเทศบาลชนบทด้วยครับโดยการนำของท่าน สุนีหินเท่านะครับและท่านคุณานนท์หินเท่าครับและในโอกาสนี้เป็นโอกาสอันดีผมขอเปิดงานโครงการจัดงานประเพณีลอยกระทงประจำปีสองงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ของเทศบาลตำบลชนบทณบัดนี้ครับสวัสดีครับ